สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan จ้า มาค่ะ มา เอื้อยจะพามากินนั้น กินกาแฟดำเนาะ เบิ่งอากาศอันหลังเฮือนเอื้อยค่ะ มืด อันนี้ก็ได้ หมอกหมดมื้อ หมอกหมดมื้อก็ต้มกาแฟแล้วก็มานั่งคุยกันเนาะจ้ะเนาะ นั่งคุยกันก็จักหน่อยก็ไปหาตะเลิน เอ็ดทำความสะอาดเฮือน เอื้อยก็มาอันนี้ก่อนค่ะ มาเด้อจ้ะเด้อ มาดื่มกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan เด้อจ้า ดื่มกาแฟดำเบิ่งบรรยากาศอันหลังสวนนำเฮือนเอื้อยนี่ค่ะ หมอกลง ก็บ่เว้ากันเนาะค่ะ ธรรมชาติแม่นบ่ เอาค่ะ มา ดื่มกาแฟดำ หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอื้อยตุ๊กตาค่ะ เพิ่นก็สิบอกว่า มาเด้อจ้ะเด้อ มาเด้อจ้ะเด้อ มากินกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan เด้อจ้า ถ้าว่าตามหลักความจริงก็เวลากินหรือดื่มกาแฟเพิ่นก็บ่ได้ฮ้องแบบนี้ดอกค่ะ เพิ่นก็สิหาว่า โอ้ ลาวเป็นตะเหลือนี่ แต่ว่าเอื้อยพาฮ้องมันม่วนๆ ออกกำลังกายกล่องเสียงหลอดลมเนาะค่ะเนาะ ก็คืออันอีกบรรยากาศหนึ่งก็ฟังกันม่วนๆ กินกาแฟดื่มกาแฟกันม่วนๆ เนาะค่ะเนาะ ฟังเอื้อยเว้าให้ฟังนำเนี่ย คันผู้ใดว่า เออ ลาวเว้าหลายก็เลื่อนไปเบิ่งอันอื่นเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งอันนั้น เบิ่งคลิปอื่น หรือไปเบิ่งคนอื่นก็ได้คือกันแม่นบ่ แต่ว่าถ้าว่า โอ้ อยากฟังเอื้อยตุ๊กตาพาฟังลาวฮ้องมาดู ลาวน่ะกินกาแฟมื้อนี้ลาวน่ะฮ้องอยู่บ่ นี่ก็กดมาเบิ่งเอื้อยเนาะจ้ะเด้อ อันนี้ก็คุยกันแบบม่วนๆ ตามภาษาแม่บ้าน อันเมียฝรั่งยุโรปเนาะค่ะเนาะ ก็เอื้อยตุ๊กตาก็สิมีแต่บอกว่าขอบคุณพี่ยูทูบที่เพิ่นให้โอกาส ได้ทำคลิปออกมา ได้เว้าค่ะ ได้คุย ได้ผ่อนคลาย ได้ระบายความรู้สึกว่ามื้อนี้เอ็ดตะเลอแด่นะ เป็นสิเลอแด่ อันร่างกาย อากาศรอบข้างเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศทั่วๆ ไป อันนี้ค่ะ อันนี้มันเป็นคลิปที่ว่าเอื้อยตุ๊กตาทำแม่นบ่ค่ะ ลางเทื่อก็พากินอันของกระจุกกระจิก ลางเทื่อก็พาเอ็ดอาหาร อันที่ว่าเฮาชีวิตประจำวันทั่วไปว่าแต่ละมื้อเอ็ดตะเลอแด่นะคะ ก็บ่ได้แม่นว่าได้ลงอัน บ่แม่นว่าเอื้อยน่ะไปลงทุกอย่างก็บ่ อันเหลือที่ว่าเฮา เอื้อยเอ็ดแล้วว่ามันม่วน เอื้อยก็อยากคุยกับพ่อแม่พี่น้อง เอื้อยก็ลงค่ะ คำว่าพ่อแม่พี่น้องมากดติดตามเบิ่งเอื้อยตุ๊กตา อันก็ เอื้อยก็สิมีบอกว่าขอบคุณหลายๆ หลายๆ ที่ว่าเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ยังอุตส่าห์มาเบิ่งเอื้อยค่ะ แล้วก็กดติดตามเพิ่นได้เด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดก็ได้ ก็มีแต่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ แล้วก็มีแต่บอกว่า มา นภามาอันหูบกาแฟนี่ จนว่าลาวคือเว้าหลายแท้แม่นบ่ <laughs> มีแฮงจ้ะ เอาค่อยจิบไปค่ะ เมื่อกี้นี่ก็เห็นนกมาอยู่นำอันกอไม้นี่ค่ะ กอไม้หล่นอยู่เฮือนเอื้อยเนี่ยนะ นำกอไม้นี่ตรงข้างหลังเอื้อยเนี่ย นกเขาเอื้อยว่า สองโต บินอยู่อันจับอยู่บักหึง บัดจับกล้องน่ะไปถ่าย เพราะว่าบิน พากันบินหนีซะ ปานพันฮู้จักเด้อค่ะ พวกนกอันพวกอันนี้ก็ได้ ความรู้สึกเนาะ เห็นสงสัยเอื้อยย่างแล้วมันอยู่นำแก้วกระจกหลังเฮือน มันแล้วเป็นเงาซินี่บ่ เอื้อยว่า จับกล้องเถอะหรือเพราะว่าพากันบินหนีอันไวๆ นะคะ ก็เลยเล่าสู่ลูก เล่าให้ฟังว่าอันมีตะเลอแด่เนาะค่ะเนาะ ก็ตามภาษาได้คุยกันค่ะ คุยกัน เอื้อยก็ม่วนของเอื้อย พักกินกาแฟให้เบิ่งนำ เว้าให้ฟังนำเนาะ มื้อนี้อากาศหนาวเด้อค่ะ อยู่นำเฮือนเอื้อยนี่ ประมาณ 0 องศาเด้อข้างนอก ถ้าออกไปข้างนอกก็ต้องใส่เสื้อหนาๆ คันซั้นก็เป็นไข้เด้อค่ะ ไปบ่ดูแลตัวเอง ออกข้างนอกนี่ก็เป็นไข้ อันอากาศมันเย็น